โครงการผักสวนครัวหนูปลูกได้ ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
ทุกคนไหนๆเราก็มารวมตัวกันแล้ว เราทำกับข้าวกินตอนเย็นดีไหม
ดี
ดีเลยอยากทำอาหารพอดี
ดีนะประหยัดเงินในกระเป๋าของเราด้วย
อ้าวว่าแต่เราจะทำอะไรกินดีอ่ะ
เราเสนอก๋วยเตี๋ยวหลอด
เราเสนอเกี๊ยวน้ำ
เราอยากกินผักเยอะๆอ่ะ
เออฉันชอบกินผักเหมือนกันนะ
อืมแต่ผักมันแพงนะ
ใช่ฉันไปเจอผักที่ตลาดมามันแพงมากเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาปลูกผักกินเองดีกว่าไหม
ดี
ว่าแต่เราจะไปปลูกที่ไหนอ่ะ
ปลูกที่ไหนอ่ะ
บ้านบ้านบ้านเราบ้านเรามีที่ว่าง
เฮ้ย
โอ้บ้านปราโมทมีที่ว่างดีเลย
ใช่
โอเคดีเลย
ดีเลยงั้นเราไปซื้อเมล็ดกันเลยดีไหมไป
ดี
ไปกันเลย
ขั้นตอนการทำงานนะคะ จะใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ
มาที่ขั้นแรกขั้นวางแผนหรือ plan สมาชิกวางแผนการทำงานและประชุมเลือกหัวข้อโครงการจากนั้นนำเสนอกับอาจารย์ประจำรายวิชาและเริ่มจัดทำโครงการ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้นัดรวมตัวกันประชุมเป็นครั้งแรกนะคะวันที่สองตุลาค่ะเพื่อจะแยกย้ายกันไปซื้อของสำหรับเตรียมการปลูกผักนะคะก็เลยจะแบ่งทีมกันนะคะสำหรับไปซื้อนะคะเพื่อความสะดวกและรวดเร็วนั่นเองค่ะไปกันเลย
ขั้นต่อมานะคะขั้นปฏิบัติตามแผนหรือดูจะเริ่มจัดทำแผนการปฏิบัติงานจัดตารางเวรประจำวันในการปลูกผักสวนครัวและลงมือปลูกผักนอกจากนี้นะคะพวกเรายังจะนำผักที่เราปลูกเองนะคะมาประกอบอาหารหรือคุกกิ้งปลูกครั้งที่หนึ่งผักบุ้งผักชีและตะไคร้เตรียมหน้าดินกันก่อน
ไปนะครับก็จะเป็นการปลูกผักบุ้งนะครับขั้นแรกก็เราก็จะทำเป็นเป็นร่องนะครับเป็นขุดร่องไปก่อนไม่ต้องลึกมากนะครับจากนั้นก็โรยเมล็ดไปเลยครับไม่ต้องโรยเยอะนะครับ
ส่วนนี้ก็จะนำไปประกอบอาหารเช่นเราก็จะไปโรยหน้าข้าวต้มนะคะ
ให้มีกลิ่นหอม
เราก็จะเอาไปปักชำนะคะเห็นไหมคะว่าผักหนึ่งครั้งที่เราซื้อมาใช้ประโยชน์ได้ตั้งหลายครั้งค่ะ
เราเลือกนำเศษวัสดุเหลือใช้มารีไซเคิลเพื่อทำเป็นกระถางต้นไม้ค่ะขวดพลาสติกนะคะซึ่งเป็นขวดน้ำอัดลมนะคะหรือว่าขวดอะไรก็ได้นะคะเราก็จะผ่าออกเป็นสองส่วนค่ะโดยส่วนหัวเราจะใช้ฝานะคะแล้วก็เจาะนำผ้านะคะหรือว่าเศษผ้านะคะมาติดไว้บริเวณฝาค่ะเพื่อใช้ในการดูดซับน้ำนั่นเองส่วนก้นขวดนะคะก็จะเติมน้ำไว้สำหรับให้พืชใช้หล่อเลี้ยงค่ะแล้วก็จะเติมดินเข้าไปซึ่งผักที่เราจะทำการปลูกนะคะก็จะมีผักชีตะไคร้และก็กะเพราค่ะผักชีก็จะใช้ส่วนลำต้นที่มีรากนะคะแล้วก็ปักลงกระถางพลาสติกนะคะมาถึงการปลูกตะไคร้ของพวกเรานะคะก็จะนำเง่าตะไคร้มานะคะแล้วก็ตัดลำต้นให้เหลือเพียงสั้นๆแล้วก็ปักลงดินง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ ปลูกผักครั้งที่สอง ผักบุ้ง ผักชี ตะไคร้ ต้นหอม กวางตุ้ง ใบเตย ถั่วงอก
นี่นะคะคือหอมแดงนะคะที่เราเอามาจากบ้านของคุณปราโมทนั่นเองนะคะคุณปราโมทนะคะได้ทำการปลูกนะคะ
โอ้ย
เราก็เลยขอแบ่งมานะคะ
เรากำลังจะเตรียมดินในการปลูกหอมครับ นี่คือวิธีการปลูกหอมนะครับ
นะครับน้องๆ
เราก็จะเอาหัวหอมนะครับ ลงดินครับ กดลงไปเลย
มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้เต็มเลยนะคะ
เมื่อปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไปรดน้ำนะครับ เพิ่มความชุ่มชื่นนะครับน้องๆ
ค่ะก็จะรดน้ำให้ดินพอชุ่มนะคะ ไม่รดน้ำเยอะเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้รากของพืชนั้นเน่าได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรเหรอคะ
ตอนนี้นะคะเราจะปลูกผักเพิ่มนะคะ ผักที่จะปลูกนั้นก็คือผัก ผักบุ้ง ซึ่งมันใช้เวลาเกิดเร็วมากเลยนะคะ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะเนี่ย
นำดินผสมปุ๋ยนะคะ มาใส่ลงกระถางให้ได้สักครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เกลี่ยหน้าดิน หยอดเมล็ดลงกระถาง
กำลังจะเอาไปใส่น้ำค่ะ ไป รดน้ำ
ตอนนี้นะคะกำลังจะมารดน้ำให้กับ
เหมือนเดิมค่ะ รดน้ำแต่พอเหมาะค่ะ ไม่รดเยอะจนเกินไปค่ะ ต้นใบเตยที่เรานำมาปลูกในครั้งนี้นะคะ ได้มาจากบ้านของเพื่อนสมาชิกในกลุ่มค่ะ ในการปลูกนะคะจะใช้กระถางที่มีขนาดใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่าต้นใบเตยนะคะมีรากที่ยาวค่ะ เติมดินเพิ่มนะคะ แล้วก็กดหน้าดินให้แน่นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาปลูกถั่วงอกกันค่ะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะคะก็คือถั่วเขียวนะคะ แล้วก็ขวดที่เจาะรูแล้วค่ะ วิธีทำนะคะก็คือเอาถั่วเขียวนะคะ ไปแช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ เราก็จะเทลงไปแช่ อันนี้นะคะก็จะเป็นถั่วเขียวที่เราแช่น้ำไว้แล้วหนึ่งคืนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาถั่วเขียวนี้นะคะ ใส่ขวดที่เราเจาะรูไว้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขวดที่เรากรอกเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ เขย่านะคะ ให้เมล็ดนะคะมาอยู่ในแนวตรงอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาที่ถั่วงอกงอกออกมานะคะ มันก็จะ พองขึ้นมาในนี้ค่ะ จะได้ไม่แย่งสารอาหารกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ให้เอา ขวดนี้นะคะ ไปเก็บไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดดค่ะ ที่แบบแสงเข้าไม่ถึงเลย เพราะว่าถั่วงอกนะคะ จะชอบที่มืดค่ะ
การดูแลผักนะคะเราก็จะรดน้ำค่ะ โดยพวกเราจะทำเวรประจำวันแล้วก็แบ่งเวรกันค่ะ ผักนะคะจะต้องรดน้ำทุกวันเพราะว่าพืชต้องการน้ำนะคะ ที่ใช้ในการเจริญเติบโตของรากนะคะ ไม่ให้ต้นตายค่ะ ถ้าขาดน้ำ เกือบหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะคะ ต้นก็เริ่มงอกแล้วค่ะ ดูสิคะ ต้นน้อยๆกำลังงอกเลยค่ะ ถางของกวางตุ้งผักชีก็เริ่มงอกแล้วค่ะ แต่ว่าต้นที่เจริญเติบโตดีที่สุดน่าจะเป็นหัวหอมค่ะ ดูสิคะ งอกออกมาได้ประมาณ สองถึงสาม เส้น ตะไคร้ก็มีใบออกมานิดๆแล้วค่ะ พวกเรานะคะก็เวียนกันมารดน้ำเรื่อยๆนะคะ ก็รอประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ให้ผักที่เราปลูกนะคะ โตเต็มที่นั่นเอง
นี่นะคะเรากำลังลงพื้นนะคะ เพื่อเพ้นกระถางค่ะ
กำลังเพ้นกระถางดอกไม้ค่ะ
นี่นะคะกระถางที่ทำเสร็จแล้วค่ะทำจากขวดพลาสติกนะคะ หลังจากที่เราเพ้นแล้วนะคะ ก็จะนำไปเคลือบด้วยสเปรย์ค่ะ ลายน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเป็นคนทำค่ะ
ทำการย้ายกระถางค่ะ โดยนำต้นอ่อนที่เริ่มงอกแล้วนะคะ มาใส่ในกระถางใหม่ที่เราได้ทำการเพ้นค่ะ ปริมปริมกินอะไรดีอ่ะ
น้ำใบเตยเธอล่ะ
อืม ฉันอยากกินผัดผักบุ้งไฟแดงอ่ะ อันเนี้ย
หืมแต่ราคามันแรงนะ
ใช่แนนก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แต่ว่าเรามีผักทำกินเองไหม
เฮ้ย มันดีนะ
ไปทำให้เพื่อนกินด้วยไหม
งั้นดีเลย
วันไหน
วันนี้เลย เริ่มวันนี้
ปะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณปราโมทบอกสิคะ
อยู่บ้านผมเองครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเก็บเกี่ยวผักนะคะ ที่เราได้ทำการปลูกนะคะ ระยะเวลานะคะผ่านไปมากกว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ เราจะเอาผักไปทำอะไรคะคุณปริม
ค่ะ ซึ่งตอนเย็นวันนี้นะคะ เราจะทำกับข้าวกินกับเพื่อนๆ โดยใช้ผักสวนครัวของพวกเรานะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ใช้กับข้าวนะคะ เรามีผักสวนครัวชนิดอื่น ๆ ที่จะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะ
ต่อจากนี้เราก็จะพาไปดูสวนกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ต้นก็สูงประมาณเกือบกี่เซนคะเนี่ยประมาณสิบ สิบเกือบยี่สิบเซนแล้วนะคะ แล้วก็จะทำการดึงออกนะคะ แล้วก็นำผักเนี้ยไปล้างนะคะเรียกได้ว่าอากาศร้อนมากนะคะ แต่ว่าพวกเรานะคะก็ตั้งใจแล้วก็มีสปิริตในการทำงานค่ะ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณยาดาเดี๋ยวจะทำน้ำใบเตยให้ทานนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้าแนนเป็นไรอ่ะ
ยุงยุงกัดอะยุงเยอะมากเลย
ยุงกัดเหรอ
ใช่ใช่
เราทำสเปรย์ไล่ยุงให้แนนดีไหม
ดีนะนี่ไง
โอ้
ตะไคร้เราก็มี
เราปลูกตะไคร้พอดีเลย
เออ
เก็บไปสักหน่อยแล้วกัน
เอาเลยเลยเพื่อนเอาเลย
ศึกษามานะคะว่าผักบุ้งนะคะมีช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะคะ ซึ่งผักที่เราปลูกนะคะ เวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันแล้วค่ะ ตอนนี้ต้นก็โตนะคะ สูงเลยค่ะ รากยาวด้วยนะคะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็ลงมือเก็บเกี่ยวต้นหอมที่เราปลูกไว้ณตึกสาขาค่ะ
อันนี้เป็นการตัดแต่งใบเพื่อให้ใบที่เกิดงอกใหม่สวยนะคะ
นี่คือถั่วงอกที่เราปลูกเองโดยใช้เวลาในการปลูก สาม วันนะครับโดยวันนี้เราจะนำไปประกอบอาหารในเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอด
นี่นะคะเราอยู่ที่ เอส อุบลนะคะ ห้อง สามศูนย์แปด สถานที่นัดพบเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเริ่มทำเมนูแรกนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดนั่นเองค่ะ มาดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ที่ต้องใช้ในการทำนะคะ ถั่วงอกค่ะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ถั่วงอกเราปลูกเองแน่นอนค่ะ ดูน่ากินไหมคะ ชิมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรีวิวหน่อยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวหลอดฉบับพวกเรานะคะก๋วยเตี๋ยวหลอดฟิวชั่นค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำก๋วยเตี๋ยวนี้นะคะไปแบ่งปันกับพี่ที่ดูแลหอค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจน อันนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดฟิวชั่นนะคะพวกหนูได้ทำมาด้วยนะคะด้วยตนเองเรานะคะได้ปลูกถั่วงอกเองนะคะ แล้วก็นำมาประกอบอาหารด้วยตนเองค่ะ นี่นะคะแล้วก็เอามาแบ่งให้ผู้อื่นได้ได้รับประทานด้วยนะคะ อืม
เป็นยังไงคะ
หอมอ่ะ น่ากินมากเลย
ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ
น้ำลายจะไหล อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะไปเจนลองชิมดู
พอได้ไหมคะ พอได้ไหมคะ
อร่อยก็จะทำขายได้ไหมคะเนี่ยอืมได้
ได้ใช่ไหมคะ
อืมถ้าขายบอกนะ คุณเกียร์คะผักนี้เราได้มาจากที่ไหนนะคะ
ได้มาจาก สิ่งที่พวกเราปลูกเองยังไงล่ะคะ
ไส้นะคะเราจะใช้ต้นหอมผักชีแล้วก็ถั่วงอกผสมกับเนื้อหมูค่ะ มาถึงขั้นตอนการห่อเกี๊ยวนะคะนำไส้ที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่บนแป้งเกี๊ยวแล้วก็ห่อค่ะ
นี่นะคะหลังจากห่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปต้มในน้ำซุปค่ะ นี่นะคะเราก็นำนะคะเกี๊ยวที่ทำเองนะคะมามอบให้กับเพื่อนค่ะ รีวิวได้ไหมคะ
อ๋ออันนี้คือต้นหอมนะครับที่เราไปเก็บมาจากห้างสาขาครับที่เราปลูกไว้นะครับ ก็ทีนี้คืออันนี้คือเป็นสวนที่เหลือจากที่เราไปนำไปแปรรูปนะครับไปปรับปรุงเป็นอาหารนะครับ อันนี้เราจะไปมอบให้กับเพื่อนเพื่อนบ้านของเรานะครับได้ได้กินได้ใช้นะครับ เป็นการแบ่งปันน้ำใจนะครับ
เมื่อผักที่เราปลูกนะคะ มีปริมาณเพียงพอต่อการบริโภคของเราแล้วนะคะ ก็จะนำไปแบ่งปันนะคะให้กับเพื่อนหรือว่าผู้อื่นนั่นเองค่ะ Cooking ครั้งที่สอง
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเอาผักบุ้งที่เราปลูกเองนะคะ มาทำผัดผักบุ้ง เราก็จะทำเป็นแบบผักบุ้งที่คล้ายๆทำในภัตตาคารนะคะเราก็จะหั่นเอา
อ๋อ
แล้วก็จะหั่นผักบุ้งให้มันเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ถ้าไปอยู่ในภัตตาคารมูลค่าก็จะเพิ่มเป็นแบบราคา สามสี่ร้อยเลยค่ะต่อจาน ตอนนี้นะคะเราก็จะตำพริกกับกระเทียม ผัดผักบุ้งตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะเรามาทำอะไรกันคะคุณพีท
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสมุนไพรน้ำใบเตยค่ะ ก็คือใบเตยนี้เราได้มาจากการที่พวกเรากลุ่มเรานะคะ ไปปลูกไว้ที่ตึกสาขา
นะคะ แล้วก็ดิฉันกับคุณเสกก็ไปเก็บเกี่ยวมาแล้วนะคะ
ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ
ดีค่ะ
เรารอให้น้ำร้อนอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะ ทำการ หั่นใบเตยหรือว่าพับใบเตยเพื่อที่จะเตรียมลงกระทะก่อนค่ะ
ใส่ใบเตยลงไปในหม้อที่น้ำเดือดแล้ว แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ ถ้าอยากให้น้ำใบเตยมีรสชาติหวานนะคะ ก็จะเติมน้ำตาลหรือว่าใช้หญ้าหวานแทนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำใบเตยนะคะ ทิ้งไว้ให้น้ำนะคะ เย็นก่อนแล้วก็ตักใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ลองให้เพื่อนชิมดูสักหน่อย
อันนี้คืออะไรเหรอ
น้ำใบเตยค่ะ
ดีเลยอากาศกำลังร้อน
ลองชิมดูนะคะ หอมมากเลยนะคะเมนูนี้ถือว่าผ่านไหมคะ
ทำ product สเปรย์ไล่ยุงจากตะไคร้
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำสเปรย์ไล่ยุงจากตะไคร้นะครับ นี่ก็คือตะไคร้ที่เราปลูกเองนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเอาตะไคร้มาหั่นซอยเล็กๆนะครับ จากนั้นก็ เอาตะไคร้ใส่ลงในขวดนะครับ ครับ จากนั้นเราก็ทำอะไรต่อครับคุณสิครับ
อ๋อก็คือเราจะเอาแอลกอฮอล์นะครับมาใส่ในขวดนี้นะครับ เพื่อเป็นการหมักนะครับ โดยเวลาที่เราจะใช้หมักนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่าโอเคนะครับเริ่มทำกันเลยนะครับ
นำแอลกอฮอล์เทลงใส่ขวด
เสร็จแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับ เรามาดูกันว่าอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับ ก็นี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าสเปรย์สเปรย์ ตะไคร้นะครับ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะอ่านำน้ำมาใส่ขวดนี้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณปราโมทจะเป็นคน สาธิตนะครับ
วันนี้เราจะเอาไปทดลองให้ คุณเนย
<laughs>
ยุงกัดใช่ไหม นี่
อันนี้คืออะไรเหรอคะคุณประโมท
เอาไปเลย นี่คือสเปรย์ตะไคร้ที่เรากับสีได้ทำมา
ว้าวใช้ได้จริงเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
คุณเกมยุงยุงกัดคุณไหม
ยุงกัดพอดีเลยค่ะตรงนี้
อุ้ยเกมเป็นตุ่มเพราะฉะนั้นนะคะคุณเกมจะต้องฉีดค่ะ
ฉีดเพื่ออะไรคะเพื่อ
เอาไหนลองสิเพื่อ การยุงนั่นเองนะคะจากสมุนไพรค่ะมา
ลองเลยค่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะลองด้วยนะคะ
หอมไหมคะกลิ่นเป็นไงคะ
อ่อนโยนปลอดภัยต่อผิวนะคะ
ค่ะเพราะว่าทำจากสมุนไพรผักสวนครัวที่พวกเราปลูกเอง
มันดีค่ะต้องส่งต่อ
หรือจะสามารถใช้สมุนไพรอื่นๆนะคะ มาผสมด้วยก็ได้ค่ะ อย่างเช่นมะกรูดนะคะ จะช่วยให้มีกลิ่นที่หอมเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ
โอ้โหเพื่อนดูข่าวนี้สิ ผักราคาขึ้นสูงอะกิโลกรัมละตั้งสี่ร้อยเลยนะ
โ
เฮ้ยจริง
โอ้
หแพงม
ด้วย
ทำไมแพงจังเลยอะ
าก
ทำไมแพง
โห
ใช่
จังเลยอ่ะ
ผักชีแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ดิ
โหว่าว่าอยู่นะประยุทธ์ ให้ทหารไปช่วยกันปลูกผักชี
จริงเหรอฉันก็ว่าอยู่
เออ
ยังดีนะที่พวกเราปลูกผักกินเองอ่ะ
ใช
เออจริงด้วยจริงด้
ใช่
่
วย
ใช่ปกติเราจะไปกินข้าวที่ร้านใช่ไหมเราจะเสียตังค์ประมาณเท่าไหร่
มื้อละไม่ต่ำกว่าสี่สิบอะอย่างต่ำอะ
ใช่แพงมากเลยแต่
บางทีก็ร้อยหนึ่งเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเราปลูกผักกินเองทำให้เราไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยมันดีจริงๆทุกคน
ใช่วันเนี้ยเราทำกับข้าวไปอ่ะเราไม่เสียตังค์สักบาทเลยเพราะว่าเราอ่ะมีผักที่เราปลูกเองเครื่องปรุงเราก็มีอุ้ยซึ่งมันประหยัดมากๆเลยนะทุกคนว่าป่ะ
ใช่
ใช่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่เห็นด้วย
ใช่
เห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วย
ประหยัดอย่างยิ่งอ่ะ
งั้นวันอื่นๆเรามาทำกับข้าวกินด้วยกันอีกไหมอ่ะ
ทำเลยทุกวันเลยเนาะ
ดีเลยเนาะใช่ ดีมากเลยเห็นปะ
ขั้นตรวจสอบ เช็ค ติดตามการดำเนินกิจกรรมและการประเมินผล สร้างแบบประเมินความพึงพอใจออนไลน์โดยใช้ Google Form และส่งลิงก์แบบประเมินให้ผู้เข้าร่วม ผลการประเมินโครงการสรุปได้ว่า มีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน โดยเป็นช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี จำนวนทั้ง ยี่สิบเจ็ด คน และเป็นนักเรียนนักศึกษา โดยแบ่งเป็นเพศชาย สอง คน และเพศหญิง ยี่สิบห้า คน รายการประเมินทั้งสิ้น เจ็ด รายการ อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุดทั้ง เจ็ด รายการ โดยหัวข้อที่มีค่าเฉลี่ยระดับความพึงพอใจมากที่สุด คือ หัวข้อที่ สี่ สามารถลงมือปลูกผักปลอดสารพิษได้ด้วยตนเอง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดเก้าสาม และหัวข้อที่มีค่าเฉลี่ยระดับความพึงพอใจน้อยที่สุด คือ หัวข้อที่ สาม สามารถนำการปลูกผักไปใช้ในการลดรายจ่าย และต่อยอดในการสร้างรายได้เสริม ค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดศูนย์ คะแนน กล่าวได้ว่าผู้เข้าร่วมโครงการมีความพึงพอใจโดยรวมต่อโครงการอยู่ในระดับดีมาก นับว่าบรรลุผลตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ข้อเสนอแนะจากผู้ประเมิน ขั้นตรวจสอบ แอค สรุปและรายงานผลการดำเนินงาน วิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากการดำเนินงานตั้งแต่เริ่มโครงการจนสิ้นสุดโครงการ มีการกำหนดแนวทางในการปรับปรุงการดำเนินงานในครั้งต่อไป โดยการประชุมอภิปรายและสะท้อนผล
เพื่อนวันนี้เราก็มาคุยกันเนาะสะท้อนผลหลังจากที่เราได้ดำเนินโครงการเสร็จสิ้นแล้วเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำโครงการในครั้งนี้
ก็รู้สึกว่าสนุกตอนที่แบบว่าทำกับข้าวได้ทำกับข้าวเองแล้วก็ควบคุมเรื่องปริมาณเครื่องปรุงอะไรของเราได้มันก็ถูกปากแล้วก็มีความสุขที่เพื่อนได้กินอาหารของเรา
ใช่เขาทำกับข้าว
ใช่ยอดยกนิ้วให้เลยแม่ครัวของเรา
ส่วนเขานะเขาก็รู้สึกภูมิใจมากที่เราดูแลผักกว่าจะเจริญเติบโตมาได้ให้เราเก็บเกี่ยวมาทำอาหารนั้นเราใช้เวลานานมากนะคะ
ส่วนเขานะเขาก็รู้สึกแบบสนุกสนุกที่ตัวเองก็คือได้ทำปลูกผักเองอะเพราะว่าปกติแล้วไม่ใช่คนที่ชอบปลูกผักแล้วแต่ว่าพอได้ลองปลูกแล้วก็ลองมาทำอาหารก็รู้สึกว่ามันประหยัดเงินตัวเองมากแล้วก็ชอบ ที่เพื่อนทำอาหารอร่อย
อ๋อส่วนสิ่งที่แนนได้เรียนรู้นะก็จะเป็นในเรื่องของกระบวนการในการทำงานนะตั้งแต่การปลูกผักเลยตั้งแต่วิธีการดูแล การเก็บเกี่ยวระยะเวลาในการทำต่างๆนะซึ่งแนนเราเราได้ความรู้กันมากในเรื่องของการปลูกผักอ่ะในส่วนของการทำงานนะพวกเราพบพบเจอปัญหาอะไรบ้าง
ใช่สำหรับเขานะเขาคิดว่าตอนแรกใช่ไหมเราอาจจะมีเวลาไม่เท่ากันเออแต่ว่ากลุ่มของพวกเราก็ได้จัดทำตารางเวรในการไปรดน้ำผักไปดูแลผักอะไรเงี้ยทำให้ผักเราได้เจริญเติบโตมาถึงทุกวันนี้
แล้วโครงการของเราก็ระยะเรียกได้ว่าระยะสั้นอยู่เนาะผักที่เราเลือกมาก็ต้องมีระยะเก็บเกี่ยวสั้นเหมือนกันเพื่อจะได้นำผลผลิตออกมาต่อยอดแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้แล้วในฐานะที่เราเนี่ยเป็นครูปฐมวัยกันทุกคนเลยเราจะนำสิ่งที่ได้เนี่ยไปใช้กับเด็กปฐมวัยยังไงได้บ้าง
เขาเลยเขาจะไปสอนให้เด็กได้ปลูกผักจริงๆได้ลองปลูกผักได้เห็นขั้นตอนการปลูกว่ามันมีระยะการปลูกผักแต่ละชนิดยังไงบ้าง
สำหรับเรานะเราคิดว่าเราจะจัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมแบบ Project Approach นะคะ
แบบโครงการใช่ปะ
ใช่ใช่เพื่อที่จะให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็ได้เรียนรู้กระบวนการตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายค่ะ
อ่ะแล้วเสกมีความคิดเห็นยังไงที่จะนำไปใช้กับเศรษฐกิจพอเพียงกับผักของเราเนี่ย
ก็คือเราจะ นำไปสอนในแบบรูปแบบของก็คือการสอนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผ่านทางกิจกรรมของของเราครับก็คือสอนให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักสามห่วงสองนั่นประมาณนี้
ส่วนเขาเขาก็จะพาเด็กไป เอ่อ cooking ทำ cooking ในเสริมประสบการณ์เพราะว่าเด็กจะได้รู้จักการนำเอ่อผักที่เราปลูกใช่ไหมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำให้ เด็กมีหน้าที่ในเมื่อรับประทานผัก
อ๋อเด็กจะได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของผักจากการกินด้วยเนาะอ๋อแล้วที่เราทำไปในกระถางอะเราสามารถเอามาสอนเด็กได้ปะ
สอนได้นะก็คืออย่างเช่นนำวัสดุเหลือใช้มาเพ้นเป็นกระถางก็ได้ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ประกอบกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั่นเอง
เราก็จะสอนให้เด็กรู้คุณค่าของอาหารนะครับเหมือนผักเนี่ยกว่าจะโตมาได้เนี่ยต้องใช้เวลานานมากก็จะกินแบบกินเล่น กินขว้างไม่ได้
ต้องรู้คุณค่าของผักเนาะ
ใช่ครับใช่
สำหรับเราก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตแบบคือเราสามารถควบคุมเรื่องที่ว่า ผักของเราอ่ะปลูกเองเราไม่มีสารเคมีหรือว่าเราอาจจะใช้แบบสิ่ง อย่างอื่นที่มันที่มันไล่แมลงได้โดยที่ไม่ต้องใช้สารเคมีได้แล้วก็ควบคุมได้แล้วก็แล้วก็สามารถนำไป ขายขายแบบพวกสหกรณ์พวกครอบครัวได้แล้วก็เราก็ จะได้รับประทานอาหารที่มันสุดีต่อสุขภาพมากขึ้น
เหมือนที่เราตะทำตะไคร้ไง ตะไคร้สมุนไพรอะที่ไล่ยุงใช่ไหม
สเปรย์ใช่ป่ะ มีประโยชน์มากเลย อ่าเรียกได้ว่าพวกเราได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากการทำโครงการนี้เลยเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะนำสิ่งที่ได้เนี่ยไปต่อยอดแล้วก็ปรับใช้ในการจัดกิจกรรมหรือว่าพัฒนาเด็กปฐมวัยในอนาคตนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันทำงานในครั้งนี้จนสำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พัสมนฉัตรปาคุณด้วยนะคะที่ให้พวกเรานะคะได้ลงมือทำโครงการในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โครงการของพวกเราก็เสร็จแล้ว
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ รับชมคลิปโครงการของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ